สวัสดีนะครับ ผมนะครับ นาย NATTHAKORN MAISUK นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ วันนี้นะครับ โครงการนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ คือโครงการอาจารย์ที่ปรึกษานัดพบกับนักศึกษาครับผม หลักการและเหตุผลนะครับ การศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ มีความแตกต่างจากการศึกษาในระดับมัธยมศึกษานะครับ เนื่องจากการศึกษาอยู่ห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ มีความเป็นอิสระในการดูแลตนเองมากขึ้น ซึ่งพบว่ามีจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับระบบการศึกษาใหม่ เพื่อนใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ ตลอดถึงการมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ เป็นผลกระทบต่อสุขภาพจิตและการเรียน เกิดผลการเรียนต่ำ เรียนซ้ำชั้น หรือพ้นสภาพนิสิต เป็นนักศึกษาในสถานการณ์ปัจจุบัน จำนวนนักศึกษาที่มีปัญหาเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการป้องกันและการแก้ไขจึงควรเริ่มตั้งแต่การศึกษาสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของอาจารย์ที่ปรึกษา โดยเฉพาะในบทบาทผู้ดูแลชี้แนะและแก้ไขปัญหาแก่นักศึกษาในความดูแลแทนผู้ปกครอง การสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษากับนักศึกษา จึงเป็นสิ่งจำเป็นและเห็นควรจัดการพบปะขึ้น เพื่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาได้ทราบถึงสถานการณ์และปัญหาทั้งหลาย อันจะนำไปสู่การวางแผนการเรียน การสอนและการแก้ไขปัญหาในได้ทันการ นอกจากนี้นะครับ การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเข้าใจให้นักศึกษานะครับ ได้ทราบถึงบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษา และบทบาทของตัวเองเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการให้คำปรึกษาช่วยนักศึกษานะครับ ประสบความสำเร็จและมีความการศึกษาของนักเรียนจะได้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการสำเร็จดังกล่าว ชีวิตการเป็นนักศึกษาจะต้องพบกับปัญหาต่างๆ มากมาย ทั้งปัญหาทางด้านการเรียน การใช้ชีวิตในสถาบันการศึกษา และการปรับตัวเข้ากับสังคม อาจารย์ที่ปรึกษาจึงมีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ เพื่อให้นักศึกษานะครับมีแนวทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง โดยศักยภาพของตนเอง ในปัจจุบันนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษามีโอกาสพบและให้คำปรึกษานักศึกษาในความดูแลน้อยลง ส่วนหนึ่งอาจจะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงระบบการลงทะเบียนผ่านคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องผ่านอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อให้ความเห็นหรือการไม่เข้าใจในระบบอาจารย์ที่ไม่ปรึกษาของนักศึกษา ดังนั้น เพื่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาและนักศึกษามีโอกาสได้พบปะ ให้คำปรึกษาและพัฒนาระบบสนับสนุนการเรียนการสอนให้เข้มแข็ง เพื่อให้ได้บัณฑิตระดับปริญญาตรีที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษากับนักศึกษาที่อยู่ในความดูแลนะครับ 2. เพื่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาได้รู้จักกับนักศึกษาที่อยู่ในความดูแล และทราบข้อมูลของนักศึกษา ขั้นตอนการดำเนินการนะครับ 1. การจัดทำหนังสือเพื่อเรียนอาจารย์ที่ปรึกษา และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม 2. การจัดทำประกาศประชาสัมพันธ์สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆ 3. ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 4. กิจกรรมในวันงาน โดยให้อาจารย์ที่ปรึกษาประจำชั้น แต่ละปีได้พบปะกับนักศึกษา และมีการแบ่งกลุ่มย่อย เพื่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่มกับนักศึกษาที่อยู่ในกำกับได้รับประทานอาหารร่วมกัน ได้พูดคุยและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาในด้านต่างๆ ของนักศึกษา ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. อาจารย์ที่ปรึกษาและนักศึกษาได้อยู่ในความดูแลทั้งกลุ่ม ได้พบปะพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทำให้ระบบการให้คำปรึกษามีประสิทธิภาพ รวมทั้งทำให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการเรียนของนักศึกษานะครับ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ และส่งผลต่อการศึกษาของนักศึกษา ตลอดจนทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการศึกษาครับ